สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ เรื่องการงานนะคะ The Empress ขึ้นมาบ่งบอกถึงความมงลงนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงหรือว่ามีโอกาสที่ทำงานได้ราบรื่นสร้างเงินได้ดีค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ Four of Swords ขึ้นมานะคะ ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านของสุขภาพนะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ รายรับรายจ่ายของคุณค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสด Ten of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่ามีโอกาสเจอคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเข้ามาต้องการเป็นครอบครัวนะคะ มาแบบจริงจังซีเรียสนะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ Ten of Cups ยังบ่งบอกถึงคนที่มีคู่เนี่ยจะเจอ Family Time นะคะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จนะคะ หรือบางคนอาจจะคิดถึงการมั่นหมายแต่งงานหรือการมีลูกก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เรื่องของการงาน Queen of Swords ขึ้นมาบ่งบอกถึงการที่เราค่ะมีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ สามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ มีความฉลาดนะคะ มีความสามารถนะคะ สามารถตัดสินใจอะไรได้เฉียบขาดมั่นคง แต่ก็ต้องระวังอาการเหวี่ยงบีนนะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ จะมีการบริหารจัดการเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ วางแผนการเงินได้ดีนะคะ มี vision นะคะ มี passion นะคะทำให้การเงินนะคะอยู่ในกำมือของคุณค่ะ สามารถ control ทุกอย่างได้ดีเนาะ ในมุมของความรักค่ะ Judgment ขึ้นมาแล้วก็ Four of Cups ขึ้นมาค่ะแต่มองว่าคนโสดมีโอกาสเจอกับคนที่เป็นคนในอดีตนะคะ หรือว่าจะเป็นอดีตชาตินะคะ เป็นเนื้อคู่นะคะ เขากลับมาหาคุณ แต่ว่าตัวของ Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยเขามาในรูปแบบที่คุณอาจจะไม่ชอบนัก หรือว่าเขามานะ แต่ว่าคุณน่ะอาจจะปฏิเสธไปค่ะ เขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็อาจจะมาหยิบยื่นความรักให้คุณ แต่ดูคุณไม่ค่อยสนใจ หรือเขาอาจจะไม่ค่อยตรงสเปคคุณเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Judgment ขึ้นมาบอกถึงเวลาแห่งการที่เรื่องที่ผ่านมาค่ะ จะเป็นเรื่องที่ตัดสินในปัจจุบันนะคะ Judgment เนี่ยบ่งบอกว่าทำดีอย่างไรก็จะได้ผลดีอย่างนั้น แต่ถ้ามีเหตุอะไรมาก่อนหน้านี้ค่ะ วันนี้จะเปิดเผยนะคะ ตัวของ Four of Cups ขึ้นมาต้องระวังอาการงอนกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะทำอะไรเนี่ยดูขัดหูขวางตากันไปหมดเลยค่ะ พยายามปรับพยายามจูนเข้าหากันนะคะ แล้วก็ทำดีเข้าไว้นะคะ ก็จะดีขึ้นได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ เรื่องของการงานค่ะ Four of Pentacles ขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะ การงานอาจจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษ หรือว่าค่อนข้างอยู่กับตัวเองค่อนข้างมากนะคะ ตัวของ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเราอาจจะต้องแบบโฟกัสเนื้องานค่อนข้างเยอะนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ King of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึง การเงินที่เราอะค่ะสามารถที่จะบริหารจัดการได้ค่ะ คุณเป็นคนใจดีค่ะ การเงินของคุณเนี่ยไหลลื่นเข้ามานะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะความใจดีของคุณเนี่ยระวังคนมาหยิบยื่นนะ หรือว่าบางครั้งอะค่ะเราอาจจะหยิบยื่นให้คนอื่น ให้เงินเขาได้ แต่ว่าต้องมี limit นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดได้ค่ะ ในส่วนของความรักค่ะ The Hierophant ขึ้นมานะคะ คนโสดมีโอกาสเจอกับคนราศีพฤษภนะคะ หรือในมุมหนึ่งค่ะ อาจจะเจอกับคนที่เป็นครูอาจารย์นะคะ เป็นคนที่เป็นวิทยากรสั่งสอนคนอื่นนะ จะเป็นอารมณ์ที่ประมาณนี้เข้ามาได้เป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ The Hierophant ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงความสงบค่ะ วันนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีอยู่ด้วยแล้วเย็นนะคะ อยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขนะคะ สร้างไอเดียความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์นะคะ สร้างความรู้นะคะ หรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ดีค่ะ ถือว่าความรักไปในทางที่ดี บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องการมั่นหมายแต่งงานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองไหนนะคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ และอยากได้ topic อะไรนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ